ครับทีม สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ ก็เป็นทีม B นะครับ ทีม A นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ความสัมพันธ์
แต่น่ารักเลย
ใจนักกีฬานะครับเล่นกีฬา มีน้ำใจซึ่งกันและกัน
จิ้มอีกไหม จิ้มอีกไหมครับ
กีฬาสัมพันธไมตรี
จิ้มอีกไหม
ครับสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ
ก็สีเขียวชนะแน่ๆพ่อเชียร์สีเขียว
วันนี้แล้วนะครับที่เราจะได้ผู้ชนะอย่างเป็นทางการ2 วันที่ผ่านมา
โอเค
กินอีกไหมคะ
เราไม่ได้นับ
จิ้มอีกไหมแม่พูดผิด
เรานับวันนี้สวัสดีครับ
อันนี้เดียวนี้เดียว
เราต้องมีการ
นะครับ
มามันจับมือกันแล้วนะ
โชว์ถ้วยรางวัลนะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจกับการแข่งขันในแมตช์นี้ค่ะ
So not only the cash prize, but the winner of this competition will also receive a trophy as the champion of the elephant football match.
น่าจะให้แม่ตัดเล็บให้นะ ของ ได้ไหม
กับทีมสีเขียวนะครับจะอยู่ฝั่ง กำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับผมนะครับวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วนะครับ
เออก็เมื่อกี้มันไม่ยอมดูเนาะ
เนี่ยกรรมการผู้ตัดสินนะครับสูงสุด
ใช่ไหม
นะครับเป็นผู้เกียรติตอน
โอเค
นะครับ
มาไปเตะกันแล้ว
เอาละครับ
จิ้มไหมให้แม่จิ้มให้ไหมคะ
มา
จิ้มไหมคะ
แล้ววันนี้มีอัดฉีดมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ เอาละครับกรรมการต้องดูก่อนดูลายก่อนนะครับ วันนี้ตัดสินแล้วนะครับต้องดูให้เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงิน เป็นฝ่ายเกียร์ก่อนนะครับ ลุ้นระทึกใจนะครับ มาแล้วพร้อม สีน้ำเงินครับ อย่าเพิ่งก่อนนะครับ น้องทองคำนะครับเชือกไหนที่ยิงเข้านะครับลูกละหมื่น ลูกละ10,000
เฮ้ยแล้วสีน้ำเงินยิงเราต้องเชียร์สีเขียว
จากคุณแม่ลีลาวดีนะครับลูกละ10,000คุณแม่ลีลาวดีนะครับ ลูกลักกี้นะครับลูกละ 10,000นะครับเชือกไหนยิงเข้ารับไปเลย10,000
สีเขียวเซอร์เซอร์
บาทและทีมไหนที่ชนะก็รับไปเลย10,000 บาทจากคุณแม่นี่ USA โอ้อยากเป็นนัก
โอเคครับ
If there is any goal,
เอาละครับตอนนี้ สี เขียวครับ
that goal shooter will receive
สีเขียวครับ
เฮ้ยมันเลี้ยงบอลไปนู่นแล้วเลี้ยงบอลไปแล้ว
เข้าโดยวิธีไหนก็ได้ครับรับไปเลย 10,000 บาทสีเขียวไปแล้วครับเบอร์8ครับสีเขียวน้องไอด้าครับติดผู้รักษาติดล็อกทองคำ
เฮ้ยมันเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้ว
ออกทองแท่งครับทองแท่งครับโอ้โห
เตะมุมเตะมุม
ผู้รักษาประตูนะครับถ้าสกัดลูกไปได้ลูกละ5,000จากคุณแม่ลีลาวดีครับ ถ้าสกัดได้นะครับสกัดได้นะครับผมก็จะรับไปเลย5,000 บาท โอ้ย
ครับ
5,000 ได้ลูกละ5,000ครับ
มันจะไปเตะมุม
อยากได้ตังค์บ่ อยากได้อยู่ครับ
เอาเตะมุม
แต่ยังไม่หาจังหวะ
เตะเข้าเส้นแล้ว
ยังหาจังหวะไม่เจอ
หลังมาแล้ว
ตอนนี้สีเขียวน่าจะพักสนามนะครับมาทางด้านสีน้ำเงินหมดเลย นะครับสีน้ำเงินมาแล้วเบอร์5ว่ายังไงไม่ผ่านเบอร์ 6ครับน้องแสนคูณสีเขียวแสนคูณเบอร์เติมไปข้างหน้าเพื่อนนะครับน้องไอด้าหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับตัวใหญ่นะครับน้องไอด้าเบอร์8ครับสีเขียว
เฮ้ยยิงแล้ว
น้องแสนคำเบอร์4ครับก็ไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆนะครับปล่อยให้ไปผ่านง่ายๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอัดฉีดเยอะ นะครับต่อไปครับเบอร์ 4ของสีน้ำเงินนะครับน้องแสนคำเปิดมาให้เพื่อนมาตรงกลาง
เบอร์สี่น้ำเงินแสนคำ
ยังไงครับ
กินไม่ต้องเต้น
ตัวไหนสีเขียว เตะเข้ามือ นี่ครับน้องทองแท่งต้องเตะไปก่อน
แสนคำมันกอดเอาเลยเมื่อกี้
น้องไอด้าไปอีกแล้วครับเบอร์ 8 ครับไอด้า อย่าบอกใครนะว่าหนูเล่นรักบี้หนูไม่ได้เล่นบอลหนูเล่นรักบี้ซะแล้ว เบอร์8ครับมายังไงครับเบอร์8สับสนวุ่นวายด้วยครับเบอร์8จะยิงเข้ามาสีเขียวสีเขียวสีเขียวยิงเข้า
มันจะยิงแล้วจะยิงแล้ว เฮ้ยเข้า โอ้ยแม่งยิงยักที ใจจะขาดเนาะ
เป็นสี
มันไม่ยิงสักทีเมื่อกี้
โอ้
ไม่แพ้มันยิงมันไม่ยิงเฉย
คุณแม่ลีลาวดีเพิ่มเติมอีกนะครับรางวัลที่1เพิ่มอีก10,000 บาทเป็น20,000 บาทแล้วนะครับคุณแม่ลีลาวดี โอ้ที่2 5,000เอาละ เอาละครับที่1 20,000แล้วนะครับ ที่1 20,000 บาทแล้วนะครับ
Now the price of the winner has gone up to 20,000 baht already.
เอาละครับแต่เบอร์8ครับเราได้ช่องทางแล้ว เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว ว่าเราจะทำยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เอา
เตะลอดดากมาแล้ว
เบอร์10น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงยิง ยิง มันไม่ยิงสักที โดน
มาแล้ว
เออ เจ้าแสนคำก็วิ่งอย่างเดียว
ยิงเข้าประตูครับเท่าไหร่ครับอาทิตย์
คือดูไม่เล่น
เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย
โอ้อร่อย อร่อยหิวนี่เอง
โอ้ย ผมพูดไปเองหรือเปล่าครับเนี่ย เอานะครับมาต่อนะครับน้องไอด้าครับเพื่อชัยชนะ เราทำได้ เป็นกีฬาผสมผสานครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผู้รักษาประตูครับเบอร์9ครับสีน้ำเงินเนี่ย ถือว่ายิงยากนะครับท่านผู้ชมครับยิงยาก
ไม่เข้าไม่เข้า
ต้องเซฟลูกที่มันอันตรายนะครับถึงจะได้ นะครับได้อัดฉีดนะครับตอนนี้ผมลืมแล้วครับอัดฉีดนะครับ อัดฉีดเท่าไหร่เอาต่อไปครับมาเล่นต่อครับต่อครับ เป็นอะไรครับวันนี้เป็นเพราะอากาศหรือเปล่าเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ช้างของเราก็กระฉ่อยยังไงไม่รู้ มาครับทีมไหนครับสีเขียวมาอีกแล้วครับตอนนี้สีเขียวครับทับสนามแล้วครับ
เออเชียร์ไม่ได้เชียร์
สีน้ำเงินไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องคิดใหม่แล้วนะครับ
เออ
คิดใหม่นะครับโอ้โหเอาละครับสีเขียวน้องไอด้าเบอร์ 8 ครับมาแล้ว
ใช่เขาถ่ายทอดสดเลยไปดูแล้ววิ่งไปแล้ว
สีเขียว ล็อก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  โอ้โห
เตะออกไปเลยอะ
เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินครับ
เบอร์สี่ก็คือแสน
ผู้รักษาประตูเปิดมาหรือเปล่าครับหรือว่าจะให้น้องทองแท่ง
แสนคำ
เป็นแบ็คนะครับนี่แบ็คที่ดีที่สุด
เบอร์สี่น้ำเงิน
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ น้องทองแท่งครับแฝดน้องครับทองแท่งมาแล้วเปิดมาแล้วดู ผ่านไปแล้วหนึ่งผ่านไปแล้วสอง
หมามันบาดเจ็บแล้ววะ หมาบาดเจ็บแล้วนะ นู่น บาดเจ็บแล้วนะ
เตะออกไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้องโทษ
น่าจะข้อเท้าพลิกหรือเปล่านะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
สงสัยมันสะดุดล้มแล้วมั้ง
แต่ผู้เล่นฝั่งนี้ไปเลย
กรรมการเป่าแล้วนะมาดูผู้บาดเจ็บแล้วนะไหม โอ้โห
แจ้งด้วยนะคะแจ้งพิธีกรด้วยนะคะจะได้
แพทย์ปฐมพยาบาล
ว่าน้องช้างเป็นอะไรคะ
เออแพทย์ได้แล้ว <laughs>
พยาบาลขาเป๋มาแล้ว
คุณหมอไปแล้วคุณหมอ
พยาบาลที่สองขาเป๋มา
มันเตะบอลเก่งไงมันก็เลยเจ็บเลย
โอ้โห
พยาบาลสนามมาแล้วนะคะถ้าไม่ไหวแจ้งพิธีกรได้นะคะเดี๋ยวเรียก1669ให้ค่ะ
ครับผม ต้องเรียกพยาบาลก่อนนะครับ
มันมาดูมันมากินน้ำ
ต้องไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องพยาบาล
มันให้น้ำให้น้ำ
ดีครับ น้องแสงคำเจ็บหนักไหมครับต้องเป่าน้ำ
อ่า โอ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เกี่ยวกล้วยแล้ว
โอ้
โอ้
โดนน้ำ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แสนคำฟื้นแล้วแสนคำฟื้นแล้ว
รู้เลยคุณแม่ลีลาวดี
อาชีพเท่าไหร่คะปลอบใจ
เอา
ปลอบใจ
ตัวเองเจ็บเลย
เรื่องละ1,000 คะแนนโอ้โห
ตัวเองเจ็บเลย
เอา ตกลงใครเจ็บครับ
มันเตะบอลไง
หมอเจ็บหรือว่า นักเตะเจ็บ โอ้โหเอาแล้วก็กรรมการเป่าหมดเวลาพอดี
นั่งดีๆนะ
ครับผม
ความยิงลูกโทษแล้ววะ
เสียงปรบมือให้กับนักกีฬา ฟุตบอลที่
The time is up already. It is only way to know the result of the soccer game, which is the penalty shoot.
เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะคะสำหรับผู้ชิงชนะเลิศเป็นอย่างยิ่งนะคะเสมอกัน0-0ค่ะ
นี่แหละ
ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกโทษนะคะเพื่อชิงเงินรางวัล 20,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ
มันจะยิงจุดโทษแล้วเนี่ยดูดิ เพนัลตี้แล้วเนี่ย
ขอขอบคุณคุณแม่แอนนี่และ ทางด้านของคุณแม่ลีลาวดีลูกร็อกกี้ด้วยนะคะที่เพิ่มเงินรางวัลให้กับผลการแข่งขันฟุตบอลช้างในปีนี้ค่ะ
เอาละครับต่อไป ก็ถือว่าเป็น ชิงแล้วนะครับผมว่าเสมอนะครับผมไม่มีนักกีฬาทีมไหนยิงเข้าประตู0-0นะครับตอนนี้นะครับก็ต้องมีการยิงลูกโทษนะครับเพื่อตัดสินนะครับผู้ชนะนะครับรางวัลที่1 20,000 บาทน้องแสนคำมายิงครับไปยังไงครับ
สีเขียวจะยิงแล้วสีเขียวจะยิงแล้ว
เซฟได้ 5,000 บาทอีกครับโอ้ ไม่ใช่เราเองครับเอาเช็คกันด้วยนะเช็คด้วยนะ
ต้องจดไว้นะคะว่าเซฟได้กี่ลูกนะคะก็คูณ 5,000 ค่ะ
ยิงเข้าเชือกละหมื่น เซฟได้เชือกละ5,000โอเคเอาเชือกไหนยิงเข้า
เฮ้ย
ไม่ได้แย่งไปเนาะ
ไม่เข้าอ่ะสีเขียว
ไม่ได้กันง่ายๆแล้ว ตอนนี้ 5,000แล้ว 2 ลูก
ไม่ใช่ เขาเป็นผู้รักษาประตู
โอ้ยเซฟได้ลูกละ5,000ยิงเข้าลูกละหมื่น ชนะอีก 20,000 เอาละครับต่อไปเบอร์ 5เบอร์ 5ประหยัดไฟ
ต้องเชียร์มารับได้
น้องทาง
สีเขียวโดนนำแล้ว1-0
That's 10,000 baht for the first goal.
มาแบบ
คุณแม่ลาวดี
มาเชียร์มันดิลูก
รับไปเลย10,000 บาทค่ะ
คุณแม่ลาวดี โอ้โหท่าน ใจป้ำมากเลยครับคุณแม่ลาวดีน้องลักกี้นะครับผมลูกน้องลักกี้นะครับต่อไปนะครับน้องผมพลอยเบอร์ 10ครับโอ้ย ของตัวเองครับ โอ้ย
โอ้เกือบชนะเลยเมื่อกี้
เอาละครับต่อไปครับเบอร์ 10นะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ ตอนนี้ลุ้นแต่คะแนนอย่างเดียวครับยังไม่ลุ้นสกอร์เลยครับตอนนี้
โอ้โห2-0แล้ว
เสมอเนี่ย
แพ้แล้วฮะ เขียวแพ้แล้ว
2-0 เลยเหรอโอ้ย สีน้ำเงิน2-0นะครับแจ้งด้วยนะครับแจ้งด้วย โอ้สีเขียวจ๋า ไปจังหวัด แสดงว่าเด็กจะไปสุพรรณ น้องโมเมครับสีเขียวยิงเข้า10,000 บาทผู้รักษาประตูเซฟได้5,000นะครับจากแม่ลีลาวดี ครับ
เก่งยังเลย
โอ้ย ยอดเลยอ่ะ ต้องถึง 5,000 บาทรับเลยนะทุกคนครับจากแม่ลีลาวดี
ไม่ธรรมดา
โอ้โหตอนนี้ได้10,000นะครับผม โอ้โห มันจริงๆ นะครับต่อไป น้อง ไดมอนด์ คุณแม่ลีลาวดีครับ10,000ครับโอ้
ยิงแบบหวานๆนะคะน้องไดมอนด์นะคะ
ใช่ครับผมโอ้โห คุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับที่จัดหนักจัดเต็มนะครับปีนี้ครับผมคุณแม่ที่ USA ก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีถ้วยรางวัลให้พร้อมนักกีฬาก็มีความสุขครับสนุกเบอร์ 3นะครับน้องอรไทยครับ สีเขียวครับ จะได้ไหมสักหนึ่งลูกนะครับ รอฟังด้วย
นี่หมายเลขที่
ได้หมดว่าเช็คลมยางครับ เช็คลมยางหรือเปล่าว่าไล่ เล่นของกันแล้ว
สองอย่างแน่ๆเลย
เล่นของกันแล้วงานสีเขียวไม่มีอะไรจะเสียเล่นของเลย เอาละครับน้อง
ไม่เข้าอ่ะ
เล่นอย่างเดียวครับโอ้2-0นะครับตอนนี้นะครับ
แม่เมื่อกี้มันปึ๊บโดนตรงนี้แม่มันโดนตรงนี้แต่มันก็แม่
ต่อไปครับ
ตรงนี้แล้วก็ไป
ต่อไปน้องหอมแท่งครับ แต่น้องครับเบอร์ 6ครับ หอมแท่งน่าจะไม่พลาดนะครับถ้าเขาเรามี3ประตูนะครับ ประตูไม่อยู่เลยนะครับผม เอาละครับมาดูเลยครับ 5,000 บาทจากคุณแม่ลีลาวดีลูกนี้ เซฟได้ ตอนนี้งงไปหมดแล้วนะครับว่าเชือกไหนได้เท่าไหร่ เช็คแล้วครับตอนนี้เช็คแล้วต่อไปนะครับน้องไอด้านะครับสีเขียวนะถ้าเข้าก็ อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับจะ1 ต่อ 2อยากได้เงิน
เก่งมากเลย
หมดแล้วไปแล้ว15,000โอ้โห
เป็น super save เลยนะคะ
สุดยอดเลยอ่ะคนที่แขกคนที่คงจะมาถึงกับพวกเรา ทีมงานคนภาคคนนี้นั่งไม่ไหวแล้วครับผม ปวดตาไปหมดแล้วเอาต่อไปครับหมายเลข 1ครับน้องทองคำครับทองคำครับเข้า3ประตูนะครับ10,000ครับได้ยินครับ
เหมือนกันนะคะ
ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ เอาทองมา ผู้รักษาประตูก่อนครับ ผู้รักษาประตู ขอให้ผมได้ติดมือหน่อย นะ น้องยอดทองครับผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูเชิญครับผู้รักษาประตูก่อนเลยครับตอนนี้ยังสองอยู่นะครับ ผู้รักษาประตูมาก่อน
อันนี้เป็นมวยคนเรา
มวยคู่ครับผม
มวยคู่เลยค่ะ
มายังไงครับน้อง ยอดทองมาแล้ว
ลีลา นะคะ มี
1-2นะครับ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้สีน้ำเงินเข้านะถ้าสีน้ำเงินเข้าเนี่ยน้องโตนะครับ3-1นะ เอาละครับแต่สีเขียวยังมีอยู่นะสีเขียว สีเขียวยังมีครับ ยังไงครับ เอายังไงครับสีตรงนี้ครับ
เสียดายเสียดายค่ะ
สีเขียว สีเขียวยังเอาสีเขียว สีเขียว ผู้รักษาประตู จะตัดสินเชือกนี้นะครับสุดท้ายนะครับ มาเลยครับ น้อง บัวบานนะครับนี่ บัวบานนะครับถ้ายิงเข้านะครับคุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้นะครับอัดฉีดไปเลยลูก 50,000 บาท นี่ครับ50,000ครับน้อง เอาลูกสุดท้าย พอแล้วเหรอ พอนะ อีกสองลูกเอา แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ เอาละครับมาครับ ลูกที่สอง จะให้น้องเตะสามลูก ให้น้องเตะ ก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ บัวบาน 50,000แจกน้ำเดิม เอาอีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้าย
ไม่ได้
ให้โอกาสบัวบานมากเลย
สุพจน์ได้ครับเพราะว่าสุพจน์เซฟได้ครับ
แม่ก็เชียร์สุดกำลังเลยค่ะ
ลูกสุดท้ายแล้วนะครับบัวบานครับ 50,000 บาท บอกกันเอาเมีย เอาจากไหน ลูกนี้ มันบ่ได้สักที โอเคครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับแล้วก็ผู้ชนะนะครับปีนี้ได้แก่ สี น้ำเงิน
So
รับรางวัลนะครับ
Thank you for everyone for
ชมไม่ขอบคุณค่ะ
Oh.